จากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่ปุ่มตัวนี้นะครับ btn set color เราจะไปเขียนโค้ดกันนะครับ ปรับเพิ่ม keyword นะครับ option explicit on กับ option strict นะครับ on มาด้วยให้ Visual Basic นั้นเข้มงวดกับไวยากรณ์เหมือนภาษา C Sharp นะครับตรงนี้ จากนั้นผมจะสร้างนะครับเป็นเหมือน sub procedure ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า set color หนึ่งแล้วกันนะครับ set color หนึ่ง ในวงเล็บแบบนี้เนาะ จากนั้นโปรแกรมก็จะขึ้น error แบบนี้ เราก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับ เพื่อที่จะสร้าง sub procedure แบบนี้ generate method นะครับ จะเรียกว่า method ก็แล้วแต่นะครับ โอเค ได้แล้วอันหนึ่งนะครับ ก็ copy มาอีกอันหนึงนะครับ แบบนี้ตั้งชื่อเป็น set color สอง นะครับ ก็นำชื่อนี้มานะครับ ไว้ตรงปุ่มนี้ด้วยนะครับ set color หนึ่ง ตัวนี้จะใช้สำหรับ control ในส่วนนี้นะครับ ส่วนเรา panel หนึ่ง นะครับ ส่วน set color สอง จะเขียน control ในส่วนของ panel สอง ที่มีค่า alpha ร่วมด้วยเนาะ โอเค จากนั้นนะครับประกาศตัวแปรแบบ private ด้านบนเนี่ยนะครับ private hex color code as string นะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับเก็บค่า hex color เนาะ ซึ่งมันมีค่าเป็น string นะครับ hex เลขฐาน สิบหก จากนั้นตัวที่ สอง จะเป็น R G B color code นะครับ ตัวนี้เป็น array แบบ integer นะครับ เพราะว่า R G B จะมีการใช้คำสั่งโดยใช้ integer เนาะ จะใช้ตัวเลข integer ในการกำหนด alpha นะครับ ซึ่งเราจะใช้กับ method from A R G B นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะโชว์ในอีกต่อไปนี้นะครับ ก็ทีนี้มาดูนะครับ ตรง set color หนึ่ง เราจะดึงค่า hex color มาไว้ในตัวแปรที่เราประกาศตรงนี้ครับ hex color code เท่ากับ txt hex color นะครับ ตัวนี้เนาะ dot text dot trim นะครับดึงมาจาก text box ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เก็บไว้ในตัวแปรชื่อ hex color code เรียบร้อยแล้วตอนนี้เนาะ จากนั้นนะครับ เราจะทำการแปลงเลขฐาน สิบหก นะครับ ที่มี sharp เครื่องหมาย sharp นำหน้านะครับอ่า copy มาสักอันหนึ่งจากเว็บนะครับ หรือพิมพ์เอาเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้อ่าอย่างสีม่วงพิมพ์ purple ตัวนี้นะครับ ผมก๊อปมาเลยนะครับ ผมจะคอมเมนต์ไว้แบบนี้อ่าเลขนี้นะครับ แปดสิบ ศูนย์ ศูนย์ แปดสิบ นี่นะครับ มี sharp นำหน้านะครับตัวนี้ ผมจะใช้เป็นตัวอย่างเนาะในการแปลงให้เป็นค่าสีเนาะ จากนั้นประกาศตัว object นะครับ color มาอันหนึ่ง dim c as color นะครับ เท่ากับ color translator เราจะแปลงค่าจากเลขฐาน สิบหก นะครับ มาเป็น R G B นะครับ dot from html นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วใช้ได้หลายคำสั่งนะครับ แต่ตอนนี้ยกตัวอย่างจาก from html ก่อน ในวงเล็บนะครับ ก็ใส่ string เข้าไปนะครับ จะสังเกตว่าเขาบอกว่าเขาต้องการค่า string ตรงนี้เห็นไหมครับ html color as string เนาะ string เราก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เอง ค่าตัวแปรเนี่ย hex color code ตัวนี้เนาะ เพิ่มเข้าไปเลยครับ จากนั้นลองเลยนะครับ panel หนึ่ง dot back color นะครับ เท่ากับ c แบบนี้อ่าลองดูก่อนนะครับ ว่าจะได้เป็นสีม่วงไหมนะครับ panel ตรงนี้นะเซตปุ๊บอ่ารู้สึกเรา ยังไม่ได้ป้อนค่าสีนะ สักครู่นะครับ Copy ค่านี้ไปไว้ใน text box ตรงนี้ครับ ใส่เป็นค่า text default ไปเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์หลายรอบเนาะอ่าตรงนี้เป็น right ปรับให้เป็น center ซะนะครับ โอเค เราจะได้เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์นะครับ เพราะว่าเลข sharp เนี่ยมันค่อนข้างพิมพ์ไม่ค่อยสะดวกเนาะ ก็ใส่เป็นค่าค่า text ไปเลยตรงนี้ แปดสิบ ศูนย์ ศูนย์ แปดสิบ นะครับ โอเค start นะครับ กด set color โอเค work แล้วนะครับ ตอนนี้เราแปลงค่า hex color นี่เป็นตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นสี จากนั้น จะทำการใช้ property ของ color นะครับ property ARGB นะครับ วิธีการเรียกใช้ก็ให้ประกาศตัวแปรมาเลยนะครับ dim เอา r ก่อนก็ได้นะครับ r ก็คือ red นั่นเองนะครับ dim red as byte นะครับ เท่ากับ c dot dot r นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น property ของ color นะครับ r ก็คือ red นั่นเองเนาะ เราจะดึงค่า R G B เข้ามานะครับ ต่อไปก็ dim blue นะครับ as byte เหมือนกัน เท่ากับ c dot b นะครับ b ก็คือ blue เนาะ ตัวสุดท้ายจะเป็น dim r rg ลืม g เนาะ rg ตัวนี้ก็ได้ green as byte เท่ากับ c g นะครับ แบบนี้ ส่วน A อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปใช้ในส่วนของ set color สอง ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่เราต้องการแค่ R G B นะครับก่อนนะ R G B เอา green ไว้ตรงกลางเนาะจะได้ไม่งง แบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการดึงค่า อาร์ จี บี จากโค้ดตัวนี้นะครับ hex color นะครับ มาเก็บไว้ในตัวแปรนี้ red green blue นะครับ เมื่อดึงได้แล้วก็นำไปใส่ในอะไรครับเนี่ยครับ อาร์ จี บี color ที่เป็นค่า array of integer อยู่ตัวนี้นะครับ อาร์ จี บี color code มี s นะครับ เท่ากับวงเล็บปีกาแบบนี้นะครับ เปิดปิด จากนั้นก็พิมพ์ red comma green แล้วก็ blue แบบนี้นะครับ เขาก็จะเก็บ array สีไว้แล้วนะครับ เป็นค่าตัวเลขเนาะ จากนั้นก็ประกาศตัวแปรมารับนะครับ เพื่อที่จะมาจัดรูปแบบของ อาร์ จี บี ตัวนี้นะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยให้เป็นรูปแบบ อาร์ จี บี นะมีวงเล็บเปิดปิดอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไปเนาะ ตั้งชื่อว่า text นะครับ ตัวแปร txt as string การจัดรูปแบบก็ใช้นะครับ เท่ากับ string format ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเบสิกที่เราได้เคยเรียนมาแล้วเนาะ ก็นะครับพิมพ์คำว่า อาร์ จี บี นะครับ ในวงเล็บเปิดปิดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ตำแหน่งของตัวแปร อาร์ จี บี เข้าไปนะครับ โดยมีคอมมาคั่นแบบนี้นะครับ ตำแหน่งจะเริ่มจากศูนย์เนาะที่เราเรียนมา ศูนย์ หนึ่ง สอง จากนั้นหลัง double quote ก็จะเป็นค่าตัวแปรนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น red ก็คืออะไรครับ red เนาะ ตัวที่สองเป็น green ตัวที่สามเป็น blue นะครับ โอเค คือเราต้องการให้มีรูปแบบแบบนี้นะครับเนี่ย เอาตัวเลขที่ดึงค่ามาได้มาใส่ในรูปแบบที่มีวงเล็บเปิดปิดแล้วก็คอมมาแบบนี้นะครับ มีคำว่า อาร์ จี บี อยู่ด้านหน้าด้วยเนาะ จากนั้นก็ใช้วิธีการง่ายๆเลยนะครับ L R จะเป็นชื่ออะไรหนอนะครับ ไปดูตัวนี้ L B L R G B color code นะครับ L B L R G B color code dot text เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ txt เนาะ จากนั้นเราจะต้องปรับสีตัวอักษรให้เป็นสีขาวด้วยนะครับ L B L R G B color code dot for color นะครับ เท่ากับ color dot white นะครับ เพราะว่าสีมันจะได้ตัดกันกับสีม่วงเนาะเมื่อกี้ ถ้าเราไปใช้สีทึบเหมือนกันมันก็จะมองไม่เห็นเลยเนาะ อย่าลืมอีกอันนึงก็คือ background ต้องเป็นอะไรครับ back color เท่ากับ ต้องเป็นนะครับ ตัวนี้โปร่งใสด้วยนะครับ อ่า จัดการตรงนี้ L B L ตรงนี้นะ จากนั้นลองรันดูนะ มันจะเป็นยังไงจะได้ไม่งงเนาะเดี๋ยวให้ดูโค้ดด้วยให้ดูผลลัพธ์ด้วยนะครับ กด set color ดูครับ เห็นไหมครับ การใช้ string format ก็จะทำให้มีคำว่า RGB อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีวงเล็บเปิดปิด มีค่าสี หนึ่งสองแปด ศูนย์ หนึ่งสองแปด เนี่ยนะครับ มาเรียงกันตามรูปแบบที่เราจัดตรงนี้ string format นะครับเราเซตค่าเป็นสีขาวเห็นไหมครับ ถ้าไม่เซตเป็นสีขาวนี่เป็นสีดำมันทึบไปหมดเนาะ พื้นหลังก็ต้องเป็น transparent ด้วยเพื่อที่จะให้มันโปร่งแสงเนาะ โปร่งใส โอเค ตรงนี้เราได้แล้วตรงนี้จบนะครับ ต่อไปในส่วนของ set color สอง เราจะไปจัดการ แอล บี แอล ตัวสุดท้ายเนาะ ตัวนี้ แอล บี แอล ARGB นะครับ อันดับแรกให้ดึงค่า alpha มาก่อนนะครับ alpha มาจากอะไรเอ่ย dim al pha as string อ่าตัวนี้จะเป็นค่า alpha จะเป็น byte นะครับนะครับ กลุ่มเขาจะเป็นกลุ่มนี้นะเนี่ยกลุ่มนี้นะครับ ที่เราประกาศตัวแปรไว้ตรงนี้ เหลืออีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้โชว์ก็คืออะไร A นั่นเองนะครับ ส่วน RGB นั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือ A alpha as byte นะครับ ตรงนี้ ดึงค่ามาจากไหนครับ ดึงค่ามาจาก txt alpha text trim นะครับ ตรงนี้จะมี error เพราะว่า text นี่มันเป็น string นะครับ ไม่สามารถที่จะ convert ไปเป็น byte ได้ ดังนั้นโปรแกรมพยายามจะฟ้องเราแล้วก็ให้คลิกตรงนี้ c byte มาแปลงค่า string เป็น byte นะครับ ให้กับตัวแปรนี้เนาะ อย่างที่บอกนะครับว่าค่า alpha จะมีเลขตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ RGB ก็เหมือนกันนะครับ เกินนี้ไม่ได้เนาะ มันจะ error นะครับผม ก็ทำการเช็คเลยครับ if นะครับ c int นะครับ แปลงให้เป็น integer ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเช็คนะครับ txt alpha text นะครับ น้อยกว่า ศูนย์ และ c int r หรือ หรือนะครับ or c int txt alpha text นะครับ มากกว่า สองร้อยห้าสิบห้า ก็ให้แจ้งเตือนว่าไม่ได้เนาะ then exit sub ไว้ก่อน จากนั้นก็ msg box นะครับ ผมจะใช้เตือนว่าคำเตือนว่า invalid นะครับ value แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นการแจ้งเตือนเฉยๆนะครับว่าค่าอัลฟานะครับ จะมี range ตั้งแต่ศูนย์ นะครับ ถึงสองห้าห้านะครับ user จะได้รู้ว่าควรจะป้อนคำว่าอะไรเนาะอลองดูก็ได้ครับปึ๊บ ผมลองพิมพ์ลบหนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะแจ้งเตือนว่าต่ำกว่าศูนย์ไม่ได้นะครับ ถ้าศูนย์ได้ไหมศูนย์ก็ได้นะครับ สองห้าห้าได้ไหมได้นะครับ สองห้าหกเกินไปแค่ตัวเดียว ไม่ได้ไม่ยอมนะครับถ้า ถ้าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้นะครับตรงนี้จะ error ทันทีนะครับอันนี้ลองดูเองนะผมลองแล้วมัน error นะครับ